ถ้าพูดได้หนึ่งประโยค อยากพูดอะไรเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในมหกรรมซีเกมครั้งที่ 33 แอดขอยกให้การแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม เป็นอีกหนึ่งแมตช์ในความทรงจำของแฟนๆวอลเลย์บอลในประเทศไทยเลยนะคะ เป็นแมตช์ที่ครบเครื่องทั้งความดุดัน ทั้งความนิ่ง ทั้งสมาธิ ทั้งเสียงหัวเราะ ทั้งรอยยิ้ม และทั้งน้ำตา แมตช์ในความทรงจำของแอดเนี่ยก็มีไม่กี่แมตช์นะคะ ต้องบอกว่าในรุ่นนี้ด้วยนะ รุ่นเพียวอัจฉราพร คงยศ รุ่นบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีบีมีวิชากกรำเนี่ย รุ่นที่ไร้เจ็ดเซียนเนี่ยมีแมตช์ในความทรงจำมากขึ้นเรื่อยๆ และแอดก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีแมตช์ความทรงจำแบบนี้อีกนะคะ แมตช์ชิงชนะเลิศซีเกมทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเห็นเลยว่า ถ้าเราไม่ยอมแพ้ เราก็จะได้สิ่งที่เราวาดไว้ค่ะ หลายๆคนอาจจะปิดหน้าจอทีวีไปแล้ว ในขณะที่ทัพสาวไทยเนี่ยคะแนนตามเวียดนาม 5-10 ในเซตที่ 5 ในเซตที่ 5 เราแข่งกัน 15 ลูกนะคะ เวียดนามเนี่ยอีก 5 ลูกก็ได้แชมป์เลย แต่ไทยเนี่ยอีก 5 ลูก คือแค่ขึ้นมาตีเสมอเวียดนามเท่านั้น แต่ทุกคนเห็นไหมคะ นักกีฬาไม่หยุดนิ่งจริงๆ นักกีฬามีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นทำให้คะแนนเนี่ยเล่นไปแต่ละลูก จนตีตื้นเวียดนามได้ ตีเสมอเวียดนามได้ หลังจากนั้นแข่งด้วยสติ แข่งด้วยประสบการณ์ล้วนๆเลยนะคะ หลังจากลูก 10 เท่าเป็นต้นไป ไปจนถึงคะแนนที่ 25 ที่เราสามารถเฉือนชนะเวียดนามได้ ถ้านักกีฬาทีมชาติไทยไม่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในแมตช์นี้จริงๆนะคะ พูดตรงๆเลยนะ โมเมนตัมไปทางฝั่งเวียดนามทันทีนะคะ แต่ด้วยสปิริตของทีมชาติไทย นักกีฬาระดับโลก และคำว่าเล็กพริกขี้หนู มดคันไฟ แอดยังจำประโยคเหล่านี้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะมาเลยทำให้เราเนี่ยเอาชนะเวียดนามมาได้ ไม่ต้องมีข้อครหาอะไรทั้งนั้นค่ะ ทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎ เป็นไปตามกติกา เป็นไปตามที่กรรมการตัดสินหมดแล้วนะคะซีเกมครั้งนี้บีบหัวใจแฟนๆวอลเลย์บอลไทยอย่างมาก น้ำตาของทุกทีม น้ำตาของแฟนๆวอลเลย์บอลทั้งไทยเองและเวียดนามเนี่ยต่างไหลออกมาพร้อมกันเลย แอดก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ยิ่งกว่าน้ำตา มันแสดงให้เห็นถึงพลัง แสดงให้เห็นถึงสปิริตของนักกีฬา และที่สำคัญเลย แสดงให้เห็นถึงพลังแรงเชียร์ของแฟนๆวอลเลย์บอลทั้งในสนามและคนที่ดูผ่านหน้าจอโทรทัศน์ค่ะ ถึงแม้ว่าการแข่งขันในแมตช์ส่งท้ายนี้นะคะ จะเป็นแมตช์ที่โค้ชออสของเราเนี่ยพูดว่า ผมไม่เคยทำซีเกมแบบ 5 เซตมาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกของโค้ชออสแฟนๆวอลเลย์บอลอาจจะมองนะคะว่าโอ้ยก็เพราะโค้ชไม่ไหวก็เพราะโค้ชแบบฝีมือไม่ไหวเลยทำซีเกมมา 5 เซตอย่างที่บอกตลอดค่ะแต่ละประเทศแต่ละทีมมีการพัฒนาค่ะการแข่งขันในครั้งนี้มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในอนาคตมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เรากำลังจะได้เห็นต่อจากนี้ก็ได้ขอให้แฟนๆวอลเลย์บอลคิดในแง่บวกนะคะกัปตันทีมชาติไทยที่ได้รับหน้าที่เป็นครั้งแรกอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีก็พูดนะคะว่า แมตช์นี้ทำให้เห็นเลยว่าระบบของทีมชาติไทยต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วสักอย่างต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงสักอย่างต่อจากนี้โค้ชออสก็พูดเหมือนกับกัปตันบุ๋มบิ๋มเลยค่ะว่าเวียดนามเข้าใกล้เรามาเต็มทีแล้วเขาวิ่งเราก็ต้องวิ่งดังนั้นถือเป็นแมตช์แห่งประวัติศาสตร์ที่ครบเครื่องครบรสสำหรับประชาชนชาวไทยมากๆนักกีฬาทีมชาติไทยเก่งทุกคนนะคะพูดเลยว่าถ้าไม่เก่งคะแนนจะไม่ตีตื้นได้และถ้าไม่เก่งคะแนนจะไม่สามารถเอาชนะเวียดนามได้อันนี้ก็ยังพูดตรงไปตรงมาอยู่ว่าโมเมนตัมนี่มันไปทางฝั่งเวียดนามหมดแล้วนะคะเมื่อวานแทบจะ 90% ได้เลยนะในช่วงคะแนน 10-5 แต่นี่แหละค่ะไม่รู้จะย้ำอีกกี่ทีว่าทัพสาวไทยเก่งที่สุดค่ะหลังจากการแข่งขันซีเกมนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนักกีฬาตัวหลักทุกคนจะต้องบินกลับไปแข่งขันลีกอาชีพของตัวเองเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าพรพรรณ เกิดปราชญ์เปียนุช แป้นน้อยก็ต้องบินกลับไปที่ลีกสหรัฐอเมริกาออมสิน ศศิภาพรก็ต้องบินกลับไปที่ตุรกีบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ก็ต้องบินกลับไปแข่งขันที่ฝรั่งเศสรวมถึงทัดดาวเตยหัตถยาไก่วิมลรัตน์ต่างก็บินไปที่ลีกญี่ปุ่นทุกคนต้องกลับไปเล่นลีกอาชีพของตัวเองค่ะและในปีหน้านับถอยหลังได้เลยนะคะเวลามันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรเท่าไหร่ นักกีฬาจะต้องกลับมารวมตัวในนามทีมชาติไทยเพื่อแข่งขันรายการแรกซึ่งเป็นรายการระดับโลกที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยต่างรอคอยอย่างวอลเลย์บอลเนชั่นลีกและปีหน้าเราจะมีการแข่งขันมหกรรมอันยิ่งใหญ่อย่างเอเชียนเกมและมีการแข่งขันที่พาเราไปสู่เป้าหมายได้หรือไม่คือชิงแชมป์เอเชีย ผู้ชนะจะไปถึงโอลิมปิกเกม 2028 ทันทีทัวร์นาเมนต์ต่อไปกำลังจะเกิดขึ้นในปี 2026 ซีเกมจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวอลเลย์บอลหญิงนะคะ แอดขอหนึ่งประโยคหน่อย พูดให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ ขอหนึ่งประโยคแบบเด็ดๆเลยนะคะ อยากรู้จังว่าความรู้สึกของแฟนๆ สิ่งที่แฟนๆวอลเลย์บอลคิดหนึ่งประโยค ในการแข่งขันซีเกมจบไปแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่อยากพูดออกมาบ้าง เมนเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ได้เลยนะ ย้ำนะหนึ่งประโยคแบบเด็ดๆไปเลยค่ะ และแอดก็ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แอดในการทำข่าวในการบอกสื่อทุกอย่างออกมา ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณที่อยู่จนจบทัวร์นาเมนต์อีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะคะ เราก็จะอยู่ในทุกๆทัวร์นาเมนต์ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ